นกนางแอ่นมีนิสัยอย่างไรกันนะ นกนางแอ่นเป็นสัตว์สังคมมักอยู่ร่วมกันเป็นฝูงใหญ่และมีจ่าฝูงนะคะ มันบินเร็วถึง 89-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยเชียวล่ะ และบินในที่มืดได้อย่างคล่องแคล่วอีกด้วย และมันก็จะออกหากินและกลับรังเป็นเวลา โดยมันจะบินโฉบกินแมลงที่บินอยู่ในอากาศเช่น แมลงเม่า แมลงปอ ยุง แมลงวัน อะไรพวกแมลงพวกนี้นะคะ นกนางแอ่นนะคะ 1 ตัวกินแมลงได้ 1-2 กรัม หรือ 27-232 ตัวเลยทีเดียวละค่ะ นกนางแอ่นผสมพันธุ์ปีละ 3 ครั้ง คือ กลางเดือนมกราคม ต้นเดือนพฤษภาคม และกลางเดือนสิงหาคม เมื่อผสมพันธุ์แล้วก็จะรีบทำรังทันทีที่ออกไข่นะคะ มันจะออกไข่แค่ครั้งละ 1 ฟองหรือ 2 ฟองนะคะ ทั้งนั้นทั้งนี้นกนางแอ่นเป็นนกที่รักเดียวใจเดียวอีกด้วยล่ะ ซึ่งมันก็จะมีพฤติกรรมสร้างรังทดแทนและสร้างในที่เดิมหรือทับรังเดิมของมันเสมอนั่นเอง ส่วนรังนกที่เรากินก็มาจากน้ำลายของนกนางแอ่นที่สำรอกออกมาแล้วจับตัวแข็ง รังนกนั้นมีคุณค่าทางโภชนาการสูงมากๆเลยล่ะค่ะ แล้วก็ยังหายากอีกด้วย ดังนั้นมันจึงมีราคาแพงนั่นเอง